สุกี้กระทะร้อนมาแล้วจ้า
ขอบคุณจ้ะเจ๊ไฝ
จ้า กินให้อร่อยนะ
เจ๊ไฝ ผมถามอะไรอย่างได้ไหม
จะถามอะไรจ๊ะพ่อหนุ่ม
ไฝเม็ดบักเอฟเจ๊ไม่คิดจะไปออกบ้างเหรอครับ
ไม่มีทางหรอกจ้า ไฝเม็ดนี้เป็น signature layer custom ของเจ๊
<laughs> signature ก็ signature เจ๊
ไม่พอสั่งเพิ่มกันได้นะจ๊ะ
ครับ
จ้า
งานที่ฉันส่งให้คุณวาตรวจนี่ดูดีมากเลยนะ งานของเธอเทียบไม่ติดเลยล่ะ คุณวาเขาคงจะรู้ว่าใครเก่ง ใครบวย ฉันคือหน้าตาของแผนก ทั้งเก่ง ทั้งฉลาด แล้วก็มีความสามารถมากกว่าใคร ถ้าเธออยากเป็นแบบฉัน ก็คงยากหน่อยนะ คุณวา
นั่งเถอะ
คุณวาเรียกหยกกับลูกหมูมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันเห็นผลงานของพวกเธอทั้งสองคนที่ส่งมาแล้ว งานของคุณหยกดีมากเลยนะ ลงตัวทุกอย่างเลย ส่วนของคุณลูกหมูต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะ ถึงจะโอเค ครั้งนี้ฉันขอส่งของคุณหยกไปก่อน
ได้ค่ะ ฉันจะปรับปรุง
เห็นไหม เหมือนอย่างที่ฉันพูดไว้ไม่มีผิด ไม่ว่ายังไง ก็เป็นฉันที่ชนะเธอมาตลอด เหนือความคาดหมายซะที่ไหนล่ะ
เอ้า ไปทำงานต่อกันได้แล้ว เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ ฉันจะแจ้งไปอีกที
ค่ะ
ค่ะคุณวา
เพียงแค่ยิ้มเท่านั้นก็ทำให้ใจละลาย ยิ้มแค่นั้นก็ทำให้คิดไปไกล เป็นอะไรอะลูก หน้าบูดเชียว มีเรื่องเครียดไม่สบายใจอะไร ไม่มีที่ระบายที่ไหนก็บอกป้าได้นะ
หนูแพ้เขาทุกครั้งเลยป้า ทั้งๆที่หนูก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่เหมือนมันยังไม่ดีพอสำหรับคนอื่นอยู่ดี
โธ่ลูกหมูเอ้ย ชีวิตคนเราน่ะ ไม่จำเป็นต้องชนะไปซะทุกอย่างหรอก เรามีเรื่องที่ถนัด แพ้บ้างก็ได้ ไม่เห็นเป็นไร
แต่ถ้าแพ้ทุกครั้ง มันก็ดูน่าสงสารอยู่นะคะ มองหน้าฉันทำไม เธอมีปัญหาเหรอลูกหมู เจ๊ไฝ ซุกี้ที่หนึ่งด่วนๆเลยนะ
นั่งรอแป๊บหนึ่งนะ
นี่ลูกหมู จะงานไหน โปรเจกต์อะไร เธอก็แพ้ฉันอยู่ดี แล้วรอดูได้เลยนะ โปรเจกต์ถัดไป ฉันก็จะชนะเธอเหมือนที่ผ่านมาแน่นอน ความพยายามไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้หรอก
เสร็จสักที
ได้แล้วค่ะคุณวา
ขอบคุณค่ะ ทำอะไรอยู่ลูกหมู นี่เวลาพักเที่ยงยังทำงานอยู่อีกเหรอ
ใช่ค่ะคุณวา หนูไม่อยากมีงานค้างนะคะ
แหม ขยันแบบนี้ฉันต้องให้โบนัสแล้วล่ะ กินข้าวกินปลาก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบเอาไปส่งหรอก
ค่ะคุณวา
จ้ะ
นี่ลูกหมู โปรเจกต์ที่ได้มาใหม่น่ะ เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ขยันจริงๆหลานป้า ทำคืนเดียวเสร็จหมดแล้ว
ไม่ใช่ซะหน่อยป้า หนูไม่ได้ทำเร็วขนาดนั้น ทำหลายวันอยู่จ้ะ
ฉันไม่มีวันยอมแพ้แกหรอก เป็นไง ฉันทำงานเสร็จเร็วไหม ฉันสามารถทำโปรเจกต์นี้เสร็จได้ภายในห้านาที แบบที่เธอทำไม่ได้
แต่ฉันว่า เธอไม่ต้องรีบทำให้เสร็จภายในวันนี้ก็ได้นะ เหลือเวลาตั้งหลายวัน งานของเธอต้องใช้ความละเอียดมาก ถ้าพลาด บริษัทจะเสียหายนะโยก
คนที่เสนองานไม่เคยผ่านอย่างแก มีสิทธิ์อะไรมาสอนฉัน คนอย่างแก ฉันไม่นับเป็นคู่แข่งด้วยซ้ำ ดิ้นรนต่อสู้ไปเหอะ ยังไงก็ไม่มีวันชนะ
ไม่เป็นไรนะลูกหมู คนบางคนก็เหมือนน้ำเต็มแก้ว เราสอนเขาไม่ได้หรอก แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องทำงานด้วยกัน หนักนิดเบาหน่อยก็อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์เลย หนูต้องอดทนนะลูก จะได้ไม่มีปัญหา
ค่ะป้า
ค่ะคุณพ่อ วารู้ถึงปัญหาแล้วค่ะ วาเช็คแล้ว วากำลังเร่งแก้ไขอยู่ค่ะคุณพ่อ แค่นี้ก่อนนะคะ วาขอไปจัดการก่อน
อุ้ย มันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะได้ตำแหน่งใหม่ที่สูงกว่าเธอ เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากฉันได้เลย ตอนที่คุณวาเขามอบตำแหน่งใหม่ให้ฉัน เธอก็อย่าลืมปรบมือยินดีด้วยล่ะ
ที่ฉันเรียกพวกเธอมา เพราะฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ
เรื่องอะไรเหรอคะคุณวา
บริษัทของเรามีโปรเจกต์ที่ผิดพลาดเกิดขึ้น ทำให้บริษัทเสียหายหลักสิบล้าน
สิบล้าน ลูกหมู นี่เธอทำงานยังไงให้บริษัทเสียหายขนาดนั้น สะเพร่าจริงๆ
ไม่ใช่ลูกหมูหรอก แต่เป็นเธอต่างหากเลยหยก โปรเจกต์ที่ส่งมา งบประมาณที่เธอตั้งไว้ตกหล่นในจำนวนที่สูงมาก รายละเอียดพวกนี้มันไม่ควรจะพลาดได้เลยนะ
มันจะเป็นโปรเจกต์ของหยกไปได้ยังไงคะหยกเก่งมากเลยนะคะคุณวาหยกไม่มีทางทำพลาดหรอกค่ะ
ฉันก็อยากถามเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเธอ ฉันไม่ได้ต้องการงานที่เสร็จเร็ว ฉันต้องการงานที่สมบูรณ์แบบ ถ้าเสร็จเร็วและผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ ฉันรับไม่ได้หรอก ฉันไล่เธอออก
ไล่ออก
ใช่ และฉันจะแต่งตั้งลูกหมูเป็นผู้จัดการแทนเธอ ลูกหมูเขามีความพยายาม ถึงไม่เก่งแต่เขาก็ขยัน และที่สำคัญ เขาไม่มีอีโก้เหมือนเธอ ฉันจะบอกอะไรให้นะหยก ความมั่นใจมีแล้วมันก็ดี แต่มันต้องมีขอบเขต อันไหนมีแล้วเดือดร้อนคนอื่นก็อย่าทำ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลก เพราะเมื่อไรที่เธอทำผิดพลาดแล้ว ตัวเธอเองนั่นแหละ จะต้องเป็นคนรับผิดชอบคนเดียว
ตำแหน่งก็ไม่ได้ แถมยังโดนไล่ออกอีก แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้ค่าเสียหายของบริษัท ที่ไม่รู้จะใช้หมดวันไหนแล้วเนี่ย มรสุมชีวิตจากอีโก้ของตัวเองแท้ๆเลยฉัน
ยินดีด้วยนะลูกหมู ต่อไปนี้ก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ล่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณวาที่ให้โอกาสฉัน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคย